กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับ TheKey Onmyoji อีกรอบหนึ่งแล้วอ่าทีนี้เราจะมา return กันในเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นคือเซิร์ฟเวอร์ Inter นั่นเองนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอ่าทำให้เราง่ายต่อการเอ่อสืบข้อมูลอะไรอย่างนี้ค้นข้อมูลง่ายมา ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำว่ามันมีระบบอะไรบ้าง ก็จะมาแปลให้ส่วนหนึ่งด้วยมา ก่อนอื่นเลย ที่เซิร์ฟไทยไม่มีคือระบบนี้ครับ ระบบ Mentor ก็คือระบบศิษย์อาจารย์นั่นเองครับมาเรามาแปลกัน การที่การที่ผู้เล่นจะเป็นอาจารย์ได้ต้องมีเลเวลมากกว่า สี่สิบห้า แล้วก็ login มากกว่า หนึ่งร้อย วันนะครับ ถึงจะสามารถเป็นอาจารย์ได้ คือเราสามารถหาศิษย์อาจารย์ได้ใน Channel นี้ Protection Protection ก็ตอนนี้ผมเข้าไม่ได้แล้ว เพราะผมมีอาจารย์แล้ว โอเคเนาะมาต่อมาอ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขเงื่อนไขนะครับสำหรับการเป็นลูกศิษย์อ่าก่อนอื่นลูกศิษย์ต้องห้ามอ่าห้ามเลเวลสูงกว่า สามสิบ และก็ห้ามมีชิกิงามิหกดาวมากกว่า สอง ตัว ต่อมาอันนี้เป็นข้อสองเลเวลต่ำกว่า สี่สิบ และก็ login รวมน้อยกว่า สามสิบ วันอ่าถ้าสมมติครบเงื่อนไข เงื่อนไขข้อหนึ่งหรือข้อสองเนี่ยเราสามารถฝากตัวเป็นศิษย์ได้เลยครับ ก็นี่ Sensei has can only have one ก็ในระบบเนี้ยอาจารย์สามารถมีลูกศิษย์ได้ภายในคนเดียวต่อหนึ่งครั้งอ่าโอเค ถ้าสมมติลูกศิษย์ถึงเลเวล สี่สิบห้า เมื่อไหร่ อันนี้สำคัญนะ ถึงเลเวล สี่สิบห้า เมื่อไหร่ quest ทั้งหมดอ่ะจะถูกเสร็จสิ้นเลยอ่านี่ will complete ไม่ใช่ quest ทั้งหมดสิ quest นี้ quest จบนะครับ quest นี้จะเสร็จเลยถ้าเราเวลสี่ห้าเมื่อไหร่อ่าก็หลายๆคนก็คิดว่าถ้าเวลสี่ห้าแล้ว มันจะไม่ได้ เอส เอ็น อาร์ อะไรอย่างนี้อ่าจริงๆมันมันได้ครับ แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้ quest ที่เหลือเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะ เหมือนจะหายไปเลยอ่า quest ที่เหลือเนี่ย คิดว่างั้นนะยังไม่แน่ใจเดี๋ยวมาให้ข้อมูลอีกที เพราะผมไม่เคย โอเค แล้วก็ถ้าสมมุติจบแล้วเมื่อไหร่เนี่ย อาจารย์กับลูกศิษย์จะได้รับ Onmyoji อ่า Onmyoji Guidance Pack โอเค ก็มีประมาณนี้ เมื่อเราทำภารกิจครบสามหรือหกอาจารย์จะได้รับของขวัญอ่าจะได้รับอันนี้ โอเค เรามาดูภารกิจคร่าวๆว่ามันแปลว่าอะไร ชิกิงามิ Summoning คือเราใช้ยันลึกลับ เรียกชิกิงามิสิบครั้งครับ ก็จะเสร็จเลยปั๊บ เค โอ the ship สังหารหมึกปลาหมึกอ่ะอ่าหกครั้ง First Victory ทำการ duel ห้าครั้ง อันนี้ยาก อันนี้ยาก คือมันจะเป็น quest ห้วงอสูรใช่ไหม แล้วจะมีด้านขวาให้กดครับ เราต้องกดรวมทั้งหมด สามสิบ ครั้ง คือมันมันกินเวลากี่ทีนะ วันหนึ่งอ่ะกดได้สี่ครั้งครับ เราต้องกินมากกว่า เจ็ด วัน เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะคือเราต้องใช้เวลา แปด วันในการทำ quest นี้เสร็จ มันนานมากครับ มันนานมาก Onmyoji หนึ่งศูนย์หนึ่ง คือทำเลเวลให้ได้ ยี่สิบห้า อันนี้ดีมากๆ ขอบอก มันจะได้ พูดเงา พูดเงา ห้า ดาว แล้วก็ช่องหกเนี่ย ช่องหกจะเป็น critical แน่นอน อ่ะ อันนี้ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะ โอนาเกรดไฟชิคิงามิ คือเราต้องทำตัวอะไรก็ได้ให้มันมี ห้า ดาว เสร็จแล้ว quest นี้จะเสร็จเลย เราจะได้ Material ห้า ดาวมาตัว Zone Challenge เคลียร์ อันนี้ ให้ไปกับอาจารย์ครับ ให้ไปกับอาจารย์ เอ่อ ฟาร์ม ชั้นไหนก็ได้กับอาจารย์ แล้วเราก็จะได้เกล็ดงูมาสักห้าสิบชิ้น ของดี ของดี อันนี้ก็เหมือนจะเป็นพวก Friendship กับอาจารย์ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ปั๊มก็ ไม่มีอะไรมาก แค่เล่นกับอาจารย์ เออ มันก็ เพิ่มไป Learn Onmyoji อ่า ก็เวลสามสิบห้าเนาะ อันนี้ไม่ยาก อันนี้เป็น quest จบครับ คือเราต้องทำทุก quest ด้านบนให้เสร็จ แล้วก็เคลียร์มิตามะแปดกับอาจารย์ ก็จะได้ เอส เอส อาร์ สุ่มมาหนึ่งตัวเลย นี่ก็จะเป็นข้อมูลอาจารย์ครับ มีลูกศิษย์แล้วหนึ่งคน ผมเป็นคนที่สองอ่ะก็ว่าไป โอเคเนาะ ประมาณนี้ ต่อมามีอะไรอีกมั่งที่มันต่างจากเซิร์ฟไทยเนาะ Progress อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ ระบบที่แบบ กันคนขยันเล่นเกินไปไม่หลับไม่นอนนะประมาณนี้ ก็จะมีจำกัดการเล่นอยู่ แต่คือผมว่าสำหรับคนไทยใช้ไม่หมดหรอก ถ้าไม่เคร่งจริงอ่ะ เนี่ย โอ้โห มัน มันเยอะมากเลยนะ หกร้อยเนี่ย เออ มันเยอะมากเลยนะ ผม ผมเล่นไม่หมดอ่ะ จริงๆ เนี่ย อย่างวันหนึ่งตีหมึกหกสิบรอบอ่ะ ถึงไหม เออ ยากนะ แต่บางอันมันก็แบบอาจจะถึงก็ได้นะ อันเนี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ฟาร์มหกร้อยรอบ ถ้าปีศาจก็จะถึง อันนี้ก็เป็น progress ครับ beginner ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ เวลา สามสิบ วันในการทำ quest หมดนี้ อืม อันแรกเลยไปดูที่อันแรก Set off to a new world ก็จะเป็น quest login ที่ทำให้เราได้ทรัพยากรมาเยอะมาก อย่างเช่น เนี่ยเนี่ยหลักๆคือซูชิ หนึ่งร้อย ทุกวันเลย หมายความว่าโดยรวมอ่ะเราได้ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า อย่างเงี้ย เราก็จะมาได้ทุกวันนะ ได้ทุกวัน Come on my เอส เอส อาร์ ในช่วงกิจกรรม เราสุ่มครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง เราจะได้ เอส เอส อาร์ ฟรี หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว อันนี้ อันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงิน แล้วก็เก็บเลเวล อ่า รับหยกแดง อันนี้จะเป็นกิจกรรมเติมเงินครั้งแรก รับไปเลยยันสิบใบ อ่า มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ่า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม อินุยาชะ อันนี้กิจกรรมเติมเงินครับ หมดละ หมดละ คร่าวๆ ไม่มีอะไรต่าง ส่วนอันนี้ อันนี้ต้องไปศึกษาเองนะว่ามันกี่โมงเวลาไทยอะไรเงี้ย อย่างบอสแอคแท็กเงี้ย มันเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า เนี่ย เจ็ดโมงเช้าครับ ตื่นไม่ไหวนะ <laughs> จริง อันนี้เจ็ดโมงเช้าท่านต้องไปดูเวลาเอง แล้วก็ Encounter นี่จะมีสองเวลา ในไทยมีเวลาเดียวเนาะ อืม นะ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก มีชิกิงามิ ก็เนี่ย quest เนี่ย quest เนี่ย เป็นช่วงอีเวนต์อยู่รีบมา ใครจะเล่นรีบเล่นครับ เดี๋ยวเก็บเศษไม่ทัน นี่เราสามารถเลือกได้เหมือนไทยเลย ไทยเคยเปิดไปแล้ว ไม่มีอะไรมาก เอ้ย แล้วมันออกไงเนี่ย <laughs> Select โอเค นะ อันนี้ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ได้หนึ่งทีเนาะ ได้หนึ่งที เพิ่ม rate ครับ เพิ่ม rate
さくらに負けじと上玉や思うんどす。
และอันนี้คือนี่เรากดตรงนี้ ถ้าเราสงสัยอะไรเรากดตรงนี้ ถ้าเราแปลได้นะ นี่มันจะมีบอกหมดเลย กิจกรรม ถ้าทำการสุ่มร้อยครั้ง เราจะได้เลือก มีสิทธิ์เลือกนะ เอส อาร์ หนึ่งตัว ตัวไหนก็ได้ หยิบมาเลยนี่ผมสุ่มไปเจ็ดรอบเจ็ดหกรอบละ
あなたも私のように一人なの。
ผมเล็งๆไว้ก็มีสองตัวเนี้ยแต่มันเลือกได้ตัวหนึ่งอะปล่อยวิ่งชุบเอา
みんな蝶になって飛んで、みんな蝶、みんな蝶になって飛んでいくのよ。
อันหนึ่งก็อยากเล่นเนาะ อ่า อันนี้ โอเค สุ่มไม่มีอะไรมากเนาะ ไม่ ไม่สุ่มให้ดูนะ เกลือหมดแล้ว บอกเลยว่าเกลือมาก เนี่ย ไหน ซัมมอนเนี่ย เนี่ย เจ็ดเจ็ดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล ไม่อยากพูด นี่ดู อา ล้วนๆครับ แต่ผมก็ไม่รีนะ ผมเล่นได้ เล่นได้ เล่นได้หมด เพราะมันมีตัว keyword มาให้อยู่แล้ว อ่ะ ต่อมาเป็นแนะนำตัวเลยอ่ะ แนะนำว่าตัวอะไรที่มันเหมาะ ผมแนะนำเฉพาะ rank R ดีกว่า โอเค ก่อนอื่นก็ที่ต้องปั้นเลยนะ must do เลยนะ must M U S T เลยนะ ยามะอุซังิครับ กับนี่ วาราชิ ซาชิกิ วาราชิ สองตัวนี้จำเป็นต้องปั้น เพื่อ เพื่อให้คนอื่นแบกฟาร์มครับ <laughs> จริงๆ อันนี้ อ่าก่อนอื่นยามะอุซังิก็ปลุกพลังก่อน เพราะตัวนี้สามารถเร่งแถบ turn ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนี้เป็นตัวแจกลูกไฟเมื่อเริ่มเริ่มเกมมา อ่าถ้าเป็นไปได้ก็อัพให้เต็มนะ skill เนี้ย อ่า หลักเคาะสองอันนี้ ต่อมาเป็นตัวแนะนำที่แบบนอกลู่นอกทางดีกว่า ตัวแรกเลยโดโจนี่โดโจโดโจ ก็จะเป็นตัว healer ที่ผมแนะนำในช่วงแรกนะ เป็นระดับ R หาง่ายไง ประเด็นคือหาง่าย เพราะว่ามันมันใช้ลูกไฟแค่หนึ่ง แล้วก็พลัง heal ที่สูงมาก ต่อมาเป็นนี่จิกิคาริรุครับ เป็นตัวระดับ R ที่มี damage damage แจ่มนะ และใช้ลูกไฟแค่หนึ่งครับ ใช้ลูกไฟแค่หนึ่งหนึ่ง แต่ว่ามันก็ต้องเสี่ยงดวงหน่อยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเคลียร์ dungeon ได้ง่ายๆเลย ใส่ฮาริออนนะ ต่อมาเป็นอุชิโนะ ตอนนี้ ไม่ต้องรีบปั้นตัวนี้ก็ได้ ปั้นแบบช่วงกลางๆก็ได้ หลังจากอยู่ตัวแล้ว เพราะตัวนี้เป็นตัวล่าบอสมากกว่า คิวเมเนโกะ คล้ายๆจิกิคาริโนะเนี่ย คล้ายกันเลย คือตายแล้วฟื้นใหม่ อันนี้เป็นตัวที่แนะนำให้ปั้นอยู่ แต่ไม่อยากปั้นก็ไม่ต้องฝืนครับ มาเรามาดูกันเลย formation ทีมผม บอกเลยว่า ไอเนี่ยเลขสามเจ็ดเนี่ยได้มาไวมากครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูเลย ในวันที่สิบหก อ่าสิบหกคือผมเพิ่งขึ้นเลเวลยี่สิบห้า ในวันที่สิบหกนี่ ผมประมาณเลเวลสิบแปดป่ะ ได้อาจารย์อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ หรือยี่สิบอ่ะจำไม่ได้ แต่ใช้เวลาแป๊บเดียวเวลยี่สิบห้าต่อมาครับวันที่สิบเจ็ดผมเวลสามห้าครับทุกคน คือ เวลไวมาก เวลไวมากบอกเลย หลังจากรู้วิธีเวลอะไรอย่างนี้ เวลไวมาก แต่ว่าหกดาวผมก็จะไม่มี เพราะว่าผม รีบเวลไป นี่เลย เมื่อกี้ตัวกี่ดาวนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ ถ้าเราจัด formation ถูกนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ผมใช้ห้าดาวหนึ่งตัว สามดาว สี่ดาว เอ้ยสี่ดาวไม่ใช้ ไม่ใช้นะ ตัวนี้ไม่ใช้ นะดาวครับ คือสามดาวหมดเลย ยกเว้นอิซึมาเดะห้าดาว เรามาดูกันว่าจะผ่านได้ไหมมา นี่ครับเร่งแถบ turn ก่อนเลย นี่ผม buff buff นี่ นี่ครับเร่งปึ๊บ
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとは
นี่สามดาวนะสามดาวนะเมื่อกี้
いい度胸じゃ。
อันนี้ใช้ skill ไปครับ
終わらせましょう。
เห็นแม่ตัวปัญหาตายไปแล้ว ไม่มีอะไรสู้ผมได้แล้ว
これ失礼なやつめ。
อ่าเร่งครับ จริงๆปล่อย auto ได้เหมือนกันนะ
この無礼者、ここから出ていけ。
この命をお受け取りくだされ。
อ่ารีบฮิวครับรีบฮิว นี่เรามีเรามีตัวแบกแค่ตัวเดียวพอแล้วเห็นไหม อ้าวไฟเรียงสวยเลยครับอย่างนี้คือสวยนะ สวยนะเนี่ย คือเราใช้ไฟเสร็จไฟรีเลย อ่าแล้วตรงนี้ผมใช้นี่โล่ก่อนครับ เอาเอาอะไรดีเนี่ยแมว คือแมวผมว่าแนะนำให้เก็บนะเพราะดู skill นะ เนี่ย skill หนึ่งเราสามารถสุ่มไว้นี่ได้ สุ่มความสามารถพิเศษของมันได้อย่างเช่นนี้ดู turn อยู่ตรงนี้นะอยู่หน้าสุดนะ
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとは
เห็นไหมมันไปอยู่หลังสุดแล้ว <laughs> แถมลูกไฟหมดด้วย
いい度胸じゃ。
คือนะมันเป็นตัวที่ดีมากๆครับแนะนำเลยนี่แนะนำให้เก็บนะ เนี่ยเห็นไหมเกาะแบบสบาย สบายเนี่ย มีแมวนะเนี่ยลูกไฟใช่ไหมลูกไฟเต็มใช่ไหม
無礼者、ここから出ていけ。
นี่เกลี้ยง
自業自得よ。
ตัวสามดาวเองนะมันลุยมิตามะหกแล้วเนี่ย ครับนี่ตีปกติไป อ่าต่อมาเป็นโหนดสุดท้าย นี่ครับเราลดตัวไหนดีเอาตัว
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとは
ข้างๆดีกว่านี่ โอ้ลูกไฟไม่ลดครับไม่เป็นไร
いい度胸じゃ。
speed down ครับโอ้โห ใช้เลยเห็นไหมไฟถ้าเราจับ speed ถูกไฟมันจะรีสวยมาก
必ず仕返しする。
โล่ครับเราคำนวณมาหมดแล้ว
この無礼者、ここから出ていけ。
อ่าเราคำนวณมาหมดแล้ว
命のきらめき。
โจโจ้ผมก็เนี่ย นี่นกเหลืองไม่ก่อนเลยเห็นไหมนกเหลืองมันเป็น จะว่าไงดีมันเป็นมิตมะที่สำหรับใช้ผ่านดันมากกว่า ใน พี พี มันไม่ได้ค่อยเหมาะมากมันไม่ได้เหมาะมาก มันเหมาะกับผ่านดัน
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸じゃ。
อันนี้ก่อนแล้วกันตัวปัญหา เปิด auto ไปเลยทำไมไม่เปิด
この命を
<laughs> ตั้งนานแล้วไม่เปิด
お受け取りくだされ。
อ่าเห็นไหมโดนฉกทีเกือบตายครับ
この無礼者、ここから出ていけ。
ไม่เป็นไรเราเฟี้ยวฟ้าว
命のきらめき。私が預かっておくね。
อ้าวห้าสามดาวแล้วไงผ่านได้แล้วกัน
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸じゃ。
นี่จบครับสำหรับมิตามะหก อ่าแหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อยไม่นิดอ่ะคือมันก็จะหน่วงๆเหมือนเซิร์ฟไทยเนาะ มันใช้เวลาอะไรใช้เวลาประมวลผลมันเรียกงี้ดีกว่า มันจะเกิดขึ้นกับพวก ตอนอัพมิตามะเยอะๆ ตอนลงเขตอะไรแบบนี้ตอนผ่านดันครั้งแรก อ่ารอสักครู่ครับ ขึ้นแชทเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมันก็มาละ อ่า นี่ไม่มีอะไรมาก เห็นไหมง่ายๆเลย หลักๆในการตั้งตัว นี่นะ ผมแนะนำเลย เวล Onmyoji ครับ โทเทม อัพให้เต็ม อัพให้เต็ม เนี่ย อัพให้เต็ม เพราะว่ามันจะได้นี่ skill มา ทุกๆห้าเวลจะได้ skill มา นี่ และผมมีสองอัน อันเนี้ย skill keyword เลย สำหรับการฟาร์มนะครับ Onmyoji ก็จะ speed สูงเลย speed สูง จำได้ว่า ร้อยยี่สิบห้า ป่ะ ประมาณนั้น ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบห้า เออ ร้อยยี่สิบแปด ครับ อ่า ต่อมา โอ้ย เยี่ยม สอง quest นี่เหมือนกันเลย จำได้ว่าคังโกะนี่มันมีในนี่เนาะ โมมิจิ ใช่ไหม เราไปดูกันดีกว่า สอง อ่า นี่ไง เปิดมาก็เจอแล้ว โอ้ ไม่ได้เอาแนวมาเลยครับ เสียเวลาเนาะ
これは欲張った罰。お腹、空いたな。
อ่า แล้วก็วิธีวนซูชิก็เหมือนไทยเลย ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มเสร็จลงเขต
ノッコン症状。
มันก็จะได้ซูชิต่อ
これは欲張った罰。うっとうしいわよ。
เวลาเจอหมึกนะ จะว่าไงดี เวลาเจอหมึกอ่ะ เออ พยายามสร้างห้องแล้วก็บวกเลย แนะนำสร้างสองคน งงไหม สร้างสองคน ถ้าเราเป็น Onmyoji เราจะลงชิกิงามิได้อีกสองตัวไง มันทำให้ได้เวลทั้งหมดเลย
さっさと終わらせましょう。
ถ้าเราสะ ถ้าเรา เออ ถ้าในห้องมันมีสามคนเนาะ เราก็ลงได้ตัวเดียวไม่คุ้ม บอกเลยไม่คุ้ม
私の希望のため
เปิดแล้วครับ ขอบคุณครับ
うっとうしいわよ。
ต่อมาเดี๋ยวจะแนะนำตัวฟาร์มหน่อย ใครเปิดได้ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเนาะ นี่เลย เอส เอส อาร์ ก่อนเลยครับ มีนี่ โอเทงู อันนี้ห้ามทิ้งนะ ห้ามทิ้ง เพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มที่ไปได้ทุกที่ไง ดีทุกที่ มันไปได้ทุกที่ไง อ่า ต่อมาก็เป็นอิบารากิโดจิ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทิ้งนะ เพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มที่ไวที่สุด ผมใช้คำว่าไวที่สุดนะ ไวที่สุด โยเตาจือ่าโยเตาจืโยโตฮิเมะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง มันตัวนี้มันไม่ได้ไวนะ มันไม่ได้ไว แต่มันใช้ในมิตามะได้ในระดับหนึ่ง ซูซาบิ ซูซาบิก็ใช้ได้ ช้านิดหน่อย ช้านิดหน่อย ถ้าติดแจ็คพอตมาก็คุ้มอ่ะ ติดฮาริ ทามะโมะ อันนี้ต้อง ต้องเก็บครับ เออ ทั้งฟาร์มมิตามะ ทั้งฟาร์มเวล โอ้โห ทามะโมะที่หนึ่ง บอกเลยแทนไม่ได้ โอนิกิริก็แทนไม่ได้ เพราะมันช้า อ่า โอนิกิริเก็บไว้ อันนี้เป็นตัวที่ลงข่าวลับได้ดีที่สุดแล้ว อืม ฮาคุ เอ๊ะ ผมไม่ได้ตอนไหนเนี่ย จริงจังปะเนี่ย ลืมละ แต่ไม่ ตอนนี้ไม่มี ต่อมาเป็นตัว เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ ยูกิออนนะ อันนี้มันเป็นตัว ซี ซี ที่ผมว่าสมดุลที่สุดแล้ว มีลด speed มี ซี ซี แล้วก็มีใส่เกราะ ใครอยากปั้นใน พี วี พี ก็ โอเคเลย อ่า อันนี้คุโรมุโจ โมโมใช้แทนได้ครับ เพราะว่าฟาดครั้งแรกจะแรงมาก นี่ skill แต่อัตราส่วนจะต่างกันลิบลับเลย อันนี้ damage is increased by ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เลือดเยอะโดนแรงครับ อ่า อินุงามิ อินุงามิใช้ได้ในระดับหนึ่ง มันไม่ได้ไวมาก และก็ไม่ได้ช้ามาก โมมิจิ โอเคเลยตัวนี้ โมมิจิ โอเค มีอันนี้เสียเวลาในการไล่ skill นิดหน่อย ไคราชิ เหมาะสำหรับมิตามะอย่างเดียว มิตามะกับงูจริงครับ งูจริง ไคราชิจะตีแรงมาก เออ ถ้าใครเคยเห็นนะ เนี่ย ไคราชิจะตีงูจริงแรงมาก ฮันกัน อ่า จริงๆ ถ้าผมชอบตัวผู้ชายนะ ผมเล่นตัวนี้ไปแล้ว เพราะมันเป็นตัวที่แบบ โอ พี อ่ะ บอกเลยว่า โอ พี อ่ะ skill มันโหดมาก อันเนี้ย เนี่ย ยังลองอ่านดูนะ อันเนี้ยเป็น skill หมู่เนาะ แล้วก็มันจะแปะความเสียหายทางอ้อมไว้ ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบห้าเป็นสองร้อยห้าสิบ โอ้ skill หมู่ที่ไหนอะ ยังกับ skill เดียวอะ อัตราส่วนสองร้อยห้าสิบอะท่านผู้ชม อ่า แวม อันนี้ อันนี้ผมเก็บ เก็บอยู่แล้วแวม หลังๆมีประโยชน์แน่ เดี๋ยวรู้อะ เดี๋ยวผมปั้นให้ดู เดี๋ยวรู้อะ อันนี้คิโยฮิเมะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ระดับสูงเลยดีกว่า เพราะความสามารถในการลดเกราะ ทำไมคาจิเก็บแน่นอน พี พี อูบุเมะอ่ะเป็นตัวฟาร์มที่ยุคบุกเบิกเนาะอืม ใช้ได้ดีมากๆ ใช้ได้ดีมากๆฟุตากุจิ อันนี้ปั้นคิเซดีกว่าแต่คิเซไง ตัวไหนวะ โอ้ยเยอะเหลือเกิน นี่นี่ตัวนี้ แต่ก่อนมันไม่มีตัวนี้ไงฟุตากุจิได้ผลมาก ตอนนี้มีแล้ว ปั้นตัวนี้ดีกว่า อ่าต่อมาเป็นตัวอะไรดี ตัวอะไรดี อ่าคุณนี่ไม่ต้องปั้นก็ได้ คือมันเป็นตัวต้นเกมใช้ได้ดีต้นเกม เพราะว่าอัตราส่วนขี่เนี่ยมันบวกสามสิบซากุระปั้นไว้ พี พี อย่างเดียว อ่า พี พี กับเขาลับโจโรกุโมะแล้วแต่เป็นตัวสถานะครับ อ่าแมนเนนดาเกะ อันนี้อันนี้สำหรับตัวแก้ความเสียหายทางอ้อม นี่เลยแมนเนน ยาชะ ยาชะถ้าใครดวงดีก็ปั้นเลยโหดโหดมาก เดียวบึกตายได้เลยอ่ะเออคุโระอืมคุโระจะว่าไงดี มันเป็นตัวที่แบบดีมาก ตัวนี้ตัวนี้เก็บไว้นะ ตัวนี้เก็บไว้คุโระชิโร่ก็เหมือนกัน เอ็นเอ็นละไม่ต้องเก็บหรอกเล่นยาก จิงเงียวเหมือนกันเล่นยากครับ ชินเก็บครับ โอ้เจ้าแห่งข่าวลับเลยชินเนี่ยสองสามตัวนี่ข่าวลับไหนก็เอาไม่อยู่อ่ะอิซึมาเดะเก็บตัวนี้เก็บตี auto แรงมาก อ่าฮาโกะฮาโกะแล้วแต่แล้วแต่โคมัสึแล้วแต่บาคุแมนเก็บตีบอสโออิสกิแล้วแต่ผมจะเลือกฮิโอเก็บครับ เก็บ เก็บตัวนี้คนเก็บนะตัวนี้เก็บอย่างยิ่งเลย คนเก็บอย่างยิ่งเลย จินเมนจู <laughs> ไอตัวนี้ถ้าใครบอกสุ่มได้รุนเกลือๆมาโอ้ยได้ได้แต่เกาะตัวนี้เลย ตัวนี้เลย เกาะเยอะยิ่งแรงครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นอ่ะ อยากลองเล่นมากๆตัวนี้ ไปกับงูน่าจะโหดมากอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ จะว่าไงดี เป็นพิษอ่ะ เออ มันตาม stack พิษอ่ะ stack กะโหลกบนหัว อีตันเก็บ อ่า อันนี้ อันนี้ลุงแบกลง ลุงแบกลงก็แล้วแต่คนอ่ะ เหมือนมิเคอ่ะ อ่า หมดแล้วเนาะ เอส เอ็น อาร์ ไม่นับ มาต่อมาก็จะเป็น formation ในการฟาร์มนะครับของผม นี่เลยวิธีฟาร์มให้ไว มันไม่ได้ไวกว่าพวกอีบาหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบช้าอืดเนี่ย ผมก็ปั้นอิซึมาเดะมาก่อนนี่ไง
生命、あちこ。
นี่นี่ประมาณนี้ นี่เรียง speed ให้มันถูกดูนะ buff ครับ ฟอร์มตัวหน้า เห็นไหม ดูนะ นี่ จบ จบ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่ช้านิดหน่อย
時は来た。
เอ้ยเราต้องเราต้องดูในกรณีที่แบบบอมไม่ตายอันนี้เลย อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้เสร็จเดี๋ยว ว่าถ้าสมมติไอ้ตัวหน้าไม่ตายอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ตายละตัวหน้า
熟体
自業自得よ。
เดี๋ยวไปดูดันอึดๆดีกว่า นี่ครับดันสุดท้ายดันสิบเจ็ด
都をや力をこうして
จะรอดไหมเนี่ย
救急如律ノッコン症状。
これは欲張った罰。
โอ้ตายอยู่ดีครับพอดีโหดอ่ะ ไอ้มันก็เนี่ยลูกไฟมันจะรีพอดีครับ
先万戦。
สบาย อิซึมาเดะสบายจัด speed ให้ถูกครับคือหลังเซเมหนึ่ง อ่าหลังเซเม ชิวๆเลยผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละ
私と共に戦ってくれ。
แนะนำอย่าเพิ่งเปิด buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งเปิด
さっさと終わらせましょう。
เพราะในอนาคตได้ใช้แน่ ส่วน buff เงินนี่ buff เงินแนะนำให้เปิดเฉพาะ
琉球如律令。
ไปดูข่าวลับกันเลยดีกว่าผมลงอะไรไปแล้วมั่ง ลงข่าวลับให้คุ้ม คือ นี่เลย Secret Zone แรกเลยนี่ผมลงทุกอย่าง สองขั้นสองขั้น เนี่ยเพราะว่าขั้น ขั้นแรกได้ตังค์ ห้าสิบ มีประมาณหกเจ็ดดัน ประมาณสามร้อยหกสามร้อยสี่ร้อยอ่ะหยก ได้มาฟรีครับ เสียซูชินิดเดียว ต่อมาไอ้นี่ให้ดองไว้ให้ดองไว้ นี่ครับ ต่อมามันเป็น quest นี้ใช่ไหมได้ตังค์ห้าหมื่นดองไว้ก่อน เราต้องรอ buff ทุกอย่างมาก่อนเราต้องรอ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมีแล้วก็ลงได้เลยกดห้าสิบกดร้อย เป็นวิธีเก็บตังค์ให้มันคุ้มแล้วก็นอกจากนั้นเรามีเทสโซใช่ไหมปลุกพลังเทสโซครับมาลง เทสโซคือตัวไหนไอตัวที่มันเป็นเงินเงินเนี่ยหน้าเงิน
そろそろ賃上げしてくれまへんか？
ตัวนี้เลย คือถ้าเราปลุกพลังเมื่อไหร่อะหลังหลังจบดันนะจะได้ตังค์เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ
そろそろ賃上げしてくれまへんか？
ในข่าวลับนี่มันไม่น้อยนะ ก็ลงให้ดูกันหมดแล้ว ไม่มีไม่มีอะไรยากต่อมาเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้ นี่ครับลงลงห้าแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดู
ね。
時は来た。
นี่ก็ formation เหมือนมิตามะเลยทำเหมือนกันเลย ไม่มีอะไรมากอ๋อแต่
私に近づかないで。
จริงๆผมต้องใส่ rune นี่น้องแมว ต้องใส่เป็นฮาเรีย ใส่แบบนี้มัน
こら、お前ら
มัน auto ไม่ได้ไง
喧嘩はやめい。
ノッコン少女。
อะไรดูดูไปก่อน นี่ก็จะ bomb ชุดแรกให้หมด ใช้ตัวอะไรก็ได้ โอเทงูทามาโมะอะไรก็ได้
百鬼延年。
この無礼者、ここから出ていけ。
เพราะว่าฟาร์มไอ้ฟาร์มของปลุกอะมันง่ายกว่ามิตามะเยอะ มันไปได้สูงกว่าแน่นอนครับ เนี่ยอย่างเวลสามเวลถ้าผมเนี่ยจริงๆไปได้ถึงสิบเลยนะสิบก็จบแล้ว น้อยกว่า เนี่ย เวลสักสามห้าก็จบสิบได้แล้วสบาย ถ้ามีหกดาวตัวหนึ่งอ่ะจบได้แล้ว เพราะมอนมันไม่ได้อึดอะไร โอเค ก็หมดกันสำหรับวันนี้ครับ ไว้เดี๋ยวผมผมเล่นเกิดๆก่อนสักหกดาวนะฮะ เดี๋ยวมาแจ้งเกิดใน พี พี อ่า เจอกันครับ เจอกัน อ่า ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้